สวัสดีสวัสดีครับ ทักทายแบบมุสลิมกันหน่อย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อ่าวันนี้มาพบกับบังอีกแล้ว BangYamaiJa จ๊ะอ่ะวันนี้บังจะพามาร้านยิ่งกว่ามิชลินที่คือเขาขึ้นชื่อว่าระดับโลกแต่เนี่ยเป็นระดับหมู่บ้านตำบลเว้ย เออก็เนี่ยเป็นร้านไก่ย่างเนื้อย่างร้านแม่บังเองนะช่วงที่ร้อนกันเนี่ยอากาศช่วงนี้ก็อากาศร้อนก็หาอะไรกินก็หากินแล้วก็ลำบากหน่อยอะไรหน่อยแต่ก็ก็หากินได้อยู่ก็ลองถ้ามาแถวสามัคคีอะไรอย่างเงี้ยบอกพิกัดเลยดีกว่าเพราะทำบุญมาแถวสามัคคีก็ร้านอยู่แถวตรงเนี้ยตรงข้างถนนริมถนน อ่าร้านอยู่ตรงหน้าบ้าน ร้านอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านนิชดานะ อ่ะเนี่ยร้านอยู่ก็อยู่หน้าหมู่บ้านริมถนนริมถนนอะไรประมาณนี้แหละก็สมมติใครอยากจะมาลองอะไรก็มากินได้เดี๋ยวถามว่าแม่บางขายวันไหนหยุดวันไหนอะไรยังไง แล้วแต่อารมณ์แกดีกว่าแต่ว่าถ้าสมมติใครขับมาแล้วเจอก็เจอแกก็ซื้อได้จอดได้อะไรได้แต่ว่าถ้าสมมติความมั่นใจเดี๋ยวบังอ่ะจะจะทำเบอร์ไว้ตรงนี้เลย เบอร์แม่บังโทรมาเลยโทรมาหาแกเลยว่าวันนี้ขายไหมหรือไม่ขายอะไรเงี้ยสั่งได้อะไรได้แม่ผมแม่บังขายไม่แพงขายถูกเดี๋ยวงี้ว่า เราไปกินไก่ย่างบังดีกว่าเอาอย่างงี้ ก่อนที่จะไปกินอ่ะให้ไปดู challenge ของบังเลยดีกว่าเอ้ย ใช่ป่ะ ให้ลองไปดู challenge ของบังก่อนดีกว่า
มาพี่ เก่งครับครับ
มันไม่ใช่ challenge เว้ยมันคือ insert เว้ยพูดผิดไอ้เหี้ยมึงก็ไม่ขัดกูเลยนะไอ้แบงค์มากับกูเนี่ย ไอ้เหี้ยเออ เนี่ยบังกูพูดผิดมึงแม่งก็ไม่ยอมเตือนกูไอ้แบงค์ปะเดี๋ยวบังพามากินไก่ย่างดีกว่าโอเคปะไปเลยดีกว่าปะ ลุยลุยลุย จะบอกไว้ก่อนนะว่าไก่ย่างบ้านบังอ่ะไม่เคยตั้งอยู่บนไอ้นี่เลยถาดเลยเพราะว่าขายดีจัดเนี่ยตอนนี้ประมาณสองโมงอ่ะมันก็จะหมดแล้วแหละ นี่ไงเห็นป่ะ ไก่ย่างร้านฮัจยะ
ตัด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 ของไม่ไหม้ออกดิ
ร้านฮัจยะไอชาฮัจยะ
ตัดตัดตัดของตัดตัดไม่ไหม้ดิ
บ้านไทย ฮัจยะไอชา
มันไม่ไหม้ ตัดไม่ไหม้เนี่ยจะตัดไม่ไหม้หรอก
ไม่ไม่เราต้องตัดออกเพราะกลัวลูกค้าจะเป็นมะเร็ง เป็นห่วงลูกค้ายิ่งกว่าสิ่งใดร้านฮัจยะไอชา
พี่คนนั้นบอกไก่กูไหม้จังเลย
พ่อที่ตัด อ่ะ นี่นี่นี่ดูนะไม่มีไม่มีตั้งอยู่บนร้านเลยนะ ขายดีจัด ที่เด็ดดิมันไม่ใช่อะไรนะที่เด็ดอะก็คือน้ำจิ้ม
โอเค
มันไม่ใช่ไก่ย่างนะใช่ป่ะมะ
ที่เด็ดดิมันไม่ใช่อะไรนะที่เด็ดอะก็คือน้ำจิ้ม มันไม่ใช่ไก่ย่างนะใช่ไหม
มาขายวันไหนหยุดวันไหนเนี่ย
ฮะ
มาขายวันไหนหยุดวันไหน
ขายวันพุธ หยุดวันพุธหยุดวันอาทิตย์
ฮะ หยุดวันพุธ จริงป่ะเขาเขาใส่เบอร์มาไปแล้วนะ เขาใส่เบอร์มา
มันเหนื่อยก็หยุด
เหนื่อยก็หยุดเห็นป่ะบอกแล้วให้สนใจด้วยคนนี้ฮัจยาไอชาหยุดก็หยุด ไหวก็ขาย
ก็หยุด เพราะคนขายไม่ค่อยให้ปกติ
คนขายไม่ค่อยปกตินี่ขายไก่ย่างเนื้อย่างเดียวมีอย่างอื่นขายด้วยป่ะ
ไม่มีข้าวเหนียวหน้าเนื้อ
มีข้าวเหนียวหน้าเนื้อเหนียวหน้าเนื้อนะ
แม่ง
ขอขอลองเอาไปชิมสัก สามไม้ก่อนได้ไหม อันไหนอันอัน
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทด้วยเก็บตังค์ลูกด้วยเหรอ
เก็บดิอ่าไม่เคยให้ตังค์กู
ตังค์เยอะแยะ
ข้าวเหนียวหมดละอันนี้ใส่ถุงนี่เนี่ย
นี่แหละเอาแล้ว ดูน้ำจิ้ม นี่มะเขือเทศนี่เอาไว้ขายพรุ่งนี้หรือว่าให้ให้ลูกค้าเนี่ย
ให้ลูกค้ากิน
เอาให้ลูกค้ากิน หามุมไม่หามุมเย็นๆนั่งกินกันดีกว่า อืมฟินอ่ะ ไก่ย่างร้อนๆเหนียวนิ่มๆบอกเลยถ้าคุณมาสั่งนะมากินนะถ้าคุณไม่เอาน้ำจิ้มนะ แม่งโคตรพลาดอ่ะ นี่เนื้อนะ เนี่ยยี่สิบบาทสามไม้ ตอนเช้าคุณกินอะไรมากจริงป่ะ ยี่สิบห้าบาทอ่ะเอาละ
ไม่อิ่มอ่ะผมไม่อิ่มอ่ะยี่ห้าบาทอ่ะ
ยี่สิบห้าบาทพอแล้ว
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่มก็ซื้อเพิ่มดิไม่เนี่ยไม่อิ่มก็ซื้อเพิ่มดิ ไว้
แต่อร่อยอยู่อร่อยอยู่อร่อยอยู่
ไว้เจ็ดบาทสามไม้ยี่สิบ อ้าว
มีไก่อย่างเดียวเหรอไก่ย่างอ่ะไก่ย่างอย่างเดียวเหรอไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ
เนื้อย่าง
เออมีเนื้อย่างด้วยเหรอ
กินไปแล้วอ่ะเออ
อ๋อ
อร่อยอ่ะ ไม่รู้หรอกว่าอร่อยหรืออร่อยหรือไม่อร่อยต้องลองมากินเองเว้ย เช้าเราทุกคนอ่ะถามว่ากินเยอะไหมอาหารเช้ามันสำคัญต่อร่างกายนะ ตื่นมาอะไรเงี้ยเราต้องหาอะไรกินอะไรแบบนี้ไม่ว่ากาแฟหรืออะไรอ่ะแต่ว่า เร่งรีบ มานี่ดีกว่าไก่ย่างไก่ย่างฮัจยะไอชะอิสลามกินได้พุทธกินได้อร่อยมาก ถ้าสมมติใครชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์กด subscribe และพร้อมกดกระดิ่งเมี้ยวเมี้ยว <laughs> กดกระดิ่งเมี้ยวเมี้ยวให้บังด้วยโอเคป่ะ กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้บังด้วยนะโอเคป่ะโอเค เอาละ